อยู่ในช่อง ช่อง วันนี้นะครับนี่ ผมมาเยอะทุกคน มันมี ตัวผมทำได้นะ ไม่มีที่ อะไรนะอันนี้คือผมเล่น ที่เป็น พี่บอกว่าพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แต่ไม่มีใครบังคับให้เลย นะครับบ้านผมนะจริงๆแล้วบ้านผมนะซื้อคฤหาสน์ได้นะ เนี่ยตัวเนี่ย มันบอกว่าอะไรวะทำอะไรอยู่ ไม่บอกว่าไม่เลยหาโกหก เดี๋ยวให้ตัวผมนะไปสร้างคฤหาสน์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมานะ ไอ้ผมมา ดูอันที่ถ่าย นะครับ เนี่ยถ้าไม่เชื่อนะตัวผมจริง ถ้าไม่เชื่อ ถ้าคิดว่ามีคนแปลงร่างเหมือนผมอ่ะแล้วก็ใส่ประดับด้วย เนี่ยอันนี้ แต่จริงๆแล้วดูชื่อก่อน โอเค โอ้ย กดผิดแล้วสวยแล้ว ลบทิ้งไป เอา เรานี่หว่า เนี่ยสร้างได้เนี่ยสร้าง เดี๋ยวผมขอลุงเวทน้องของผมก่อน เดี๋ยวน้อง เนี่ยน้องจะไปลงรถ เอ้ย player not roommate กดผิด player not roommate player is roommate is not เดี๋ยวให้ นี่เด้ รายการนี้ เหมาะสำหรับเด็กนะครับไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ นะครับ โอ้ย บ้านของเรานะครับน่าจะถูกปล้น แต่เรา ขอลบบ้านดีกว่า ครับเนี่ย นี่ roommate open roommate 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 ใครจะมีการแสดงที่ ไปดีกว่า อันนี้นะครับคลิปที่แล้วนะผมจะไปปล้นบ้านแค่สองหลังเองนะ วันนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยผมเพิ่งซื้อคฤหาสน์ผมดีใจนะ ผมซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โอ้ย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  วนผมทำไมอ่ะ เฮ้ยโดนปล้นเหรอบ้านนายโดนปล้นเหรอว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเธอ เดี๋ยวผมก็ทำกับว่า อะไร อยู่ และผมก็บอกว่า แล้วผมนะครับก็บอกว่าแค่เรียกเฉยๆนะใส่ผมนะบอกว่า โอเค โอเค บอกว่า พี่เขาก็โห คิดหนักเลยนี่หว่า เฮ้ยไอฉลามนั้นชอบนับคนส่วนผมนั้นชอบคนครับ ตัวละครผมนะ เดี๋ยวนะตัวละครผมนะ ตัวละครผมจะเป็นแบบ โอ้ยยุงกัด เอาตัวละครตัวเองดีกว่า เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยคือ ช้างเนี่ยหน้าลุงตรู อันนี้คือหมวกไทยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นคนไทยจะไม่แบนกันนะครับ ดูนะครับรายการของเรา มาแซกลองสวมใส่เลย ตัวเป็นตัวผมตลกจังอ่ะ0 Robux เองนะ ผมมี0 Robux พอดีซื้อไปเลย เป็นเจ้าของเลย ปล้นบ้านธนาคาร กำลังตบตัวปล้นบ้าน ที่ มันบอกว่า มันบอกว่า อะไรวะ เดี๋ยว จะพูดบ้าๆนี่ครับ อีโมจิจะพูดไปทำไมไม่มีความ อะไรเลยแค่อีโมจิเฉยๆก็คืออีโมจิ ร้องไห้ แต่ผมเปิดเผยหน้านะครับเพื่อผมยังไม่ได้ดูคลิปแรก ไปดูคลิป ผมเปิดเผยหน้านะ เปิดได้ยังเอ้า ผิดนี่ว่า สวัสดีครับเปิดเผยหน้า แล้วผมนะครับอยู่ในห้องนอนนะ เต็มไปด้วยยุงผมเปิดพัดลมนะ โอ้ นอนเล่นนะครับสบายใจนะครับแล้วผมบังคับตรงนี้ด้วยนะ แค่บังคับตรงนี้ให้โอ้โห ดีนะ ประมวลคน ที่ดูครับเนี่ย ผมเล่นอยู่นี่เดี๋ยวมันใหญ่ ขึ้น สุดเท่าไหร่วะ เนี่ย แต่ว่าผมห้ามเปิดเสียงนะ ห้ามเปิดเสียงเพลงนะดูดิลิขสิทธิ์นี่ครับ ผมถอนฟันแล้วตอนนี้นะผมมีฟันเหล็กด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไม่จะไม่รู้ เพื่อจะรู้คลิปใหม่ๆของผมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง นะครับกดแชร์หลายๆนะครับให้ กดทุกอย่างนะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กด อีกด้วย ให้ถึง เท่าไหร่
แต่จำไม่จะเล่นตัว
100,000 ล้านเอา พี่รับแอนพี่รับแอนอะไรวะพี่อัพแอนอะไร อะไรบอกว่าอะไรเด้อ อะไรเซอร์ ไม่อะไรเลยนะครับ คนเจ้าหน้าที่สิ ไหมครับ คนเจ้าหน้าที่แอบ ก็น่าจะ โอ้ย แบบนี้ก็ตายเลย แค่ เปิดเผยหน้าดี มันก็ เป็นอันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ ฟันเหล็ก อุ้ย เนี่ยครับฟันเหล็ก ฟันเหล็ก คนมุ่นไฟเดิน เนี่ยนะครับ อยากไหม อย่า เฮ้ยทำไมเราเดินเอง อยู่โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ